สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Siang Sathorn Nam ช่องที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปในยุค 90 ยุคที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันอบอุ่น และเสียงหัวเราะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามักจะพบเจอในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการซื้อไอติมแท่งจากรถเข็นหน้าบ้านในช่วงฤดูร้อนที่ร้อนระอุ มันเป็นความทรงจำที่หลายคนคงจะนึกถึงกันได้ใช่ไหมครับ ลองนึกภาพดูนะครับ วันนั้นอากาศร้อนจัด คุณนั่งอยู่ที่บ้านรอคอยเสียงของรถเข็นไอติมที่คุ้นเคย เสียงเพลงที่ดังขึ้นมาจากรถเข็นนั้น มันทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น และมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก คุณอาจจะวิ่งออกไปที่หน้าบ้านด้วยความเร็วสูงสุดที่คุณมี เพื่อที่จะได้เป็นคนแรกที่ซื้อไอติมแท่งที่คุณชื่อนั้นชอบ ไม่ว่าจะเป็นไอติมรสช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่ หรือรสผลไม้ต่างๆ ที่มีสีสันสดใส มันเป็นช่วงเวลาที่เรียบง่าย แต่กลับเต็มไปด้วยความสุข และเมื่อคุณได้ไอติมแท่งนั้นมาในมือ ความรู้สึกเย็นสดชื่นที่สัมผัสได้ในวันร้อนๆ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างในโลกนี้มันดีไปหมด คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ หรือคุณมีรสชาติไอติมที่คุณชอบเป็นพิเศษหรือเปล่า ลองแชร์ความทรงจำของคุณกับเรานะครับ และถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณฟังด้วยนะครับ มันจะช่วยให้เราสามารถสร้างสรรค์เนื้อหาที่ดีๆ แบบนี้ต่อไปได้ กลับมาที่ไอติมกันดีกว่า คุณเคยสังเกตไหมว่าไอติมแท่งจากรถเข็นนั้นมีความพิเศษอย่างไร มันไม่ใช่แค่รสชาติที่อร่อย แต่ยังมีความรู้สึกของการรอคอยการได้เลือกและการได้สัมผัสกับความสดชื่นในวันร้อนๆ บางครั้ง เราอาจจะนั่งอยู่ที่ขอบถนน รอให้รถเข็นนั้นมาถึง และเมื่อมันมาถึง เราก็จะได้เห็นเด็กๆหลายคนวิ่งไปที่รถเข็นนั้นด้วยความตื่นเต้น มันเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมาก คุณเคยมีเพื่อนที่ชอบซื้อไอติมแท่งด้วยกันไหม หรือคุณเคยแบ่งไอติมแท่งกับเพื่อนในวันร้อนๆหรือเปล่า มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกัน อันมากขึ้น และเมื่อเรานั่งกินไอติมแท่งไปด้วยกัน เราก็จะพูดคุยกันเรื่องต่างๆ บางครั้งก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระ แต่ก็ทำให้เราหัวเราะและมีความสุข นี่แหละครับ คือพลังบวกที่เราสามารถสร้างขึ้นได้จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ นอกจากนี้คุณเคยสังเกตไหมว่า ในบางครั้งการซื้อไอติมแท่งนั้น ไม่ใช่ แค่การซื้อของหวาน แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วย ลองนึกถึงตอนที่คุณไปซื้อไอติมกับครอบครัว หรือเพื่อนๆ คุณอาจจะได้เห็นรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะที่เกิดขึ้นระหว่างการเลือกไอติม มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นในครอบครัว หรือบางทีคุณอาจจะมีประสบการณ์ที่น่าจดจำกับการซื้อไอติมในวันเกิด ของคุณหรือในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่คุณไปเที่ยวกับเพื่อนๆ มันเป็นความทรงจำที่มีค่า และทำให้เรารู้สึกถึงความสุขที่เกิดจากการใช้เวลากับคนที่เรารัก และถ้าคุณมีความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับการซื้อไอติมแท่งจากรถเข็น อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังนะครับ เราอยากได้ยินเรื่องราวของคุณ และถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อน ถึงของคุณฟังด้วยนะครับ มันจะช่วยให้เราสามารถสร้างสรรค์เนื้อหาที่ดีๆ แบบนี้ต่อไปได้ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน และอย่าลืมมองหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของคุณนะครับ ขอบคุณที่ฟังพอดแคสต์ Siang Sathorn Nam แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป